พี่น้องลองมาดูนะคะมันมีผลวิจัยอันหนึ่งนะคะชื่อว่า impossibility in the world นะคะแปลว่าสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้นะคะมีอะไรบ้างพี่น้องลองทำดูข้อหนึ่งคืออะไรนะท่านไม่สามารถนับเส้นผมของตัวเองได้จริงเปล่า นับไม่ได้ข้อสองคือท่านไม่สามารถล้างล้างตาด้วยสบู่ มีใครล้างตาไม่ได้ใช่ไหม ข้อสามท่านไม่สามารถหายใจพร้อมกับแลบลิ้นได้ เออเอาลิ้นกลับเข้าไปได้แล้วนะคะแลบลิ้นกันหมดเลยแปลว่าอะไรคะจริงๆทำได้ไหมข้อสามเนี่ย ทำได้นะทุกคน ยังไงอาจารย์ดิ ทำได้นะแลบลิ้นกลับเข้าไปได้แล้วโอ้เชื่อละว่าท่านทำได้เห็นไหมมันมีหลายสิ่งที่ท่านทำได้เกินกว่าที่ท่านจินตนาการไว้นะคะอย่าให้ใครมาคอยอะไรคะอย่าให้ใครมาคอยตาหน้าหรือมาคอยว่าว่าท่านทำไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะคะนี่ก็ล้อเล่นเท่านั้นเองนะคะจริงๆก็คือท่านทำได้นะกำลังหลอกให้ท่านแลบลิ้นนะท่านจะได้หายง่วงนะเป็นต้นแต่กำลังบอกว่าท่านทำได้มากกว่า ที่ท่านจินตนาการไว้ท่านทำได้มากกว่าที่บางคนอาจจะหาว่าท่านทำไม่ได้เอเมนไหมพี่น้องท่านทำได้นะคะเอเฟซัสบทที่สามข้อยี่สิบนะคะเอเฟซัสสามข้อยี่สิบบอกว่าขอพระเกียรติจงมีแด่พระองค์ผู้ทรงฤทธิ์ผู้กระทำสารพัดมากยิ่งกว่าที่เราจะทูลขอหรือคิดได้โอ้โหนะตามฤทธิเดชที่ประกอบกิจอยู่ภายในเราข้อนี้บอกว่าอะไรคะพระองค์นั้นจะช่วยเราทำสิ่งสารพัดมากกว่าที่เราขอไว้หรือคิดได้ คิดได้คืออะไร imagine ไงเกินกว่าที่จะคิดได้เกินกว่าที่ขอได้พระองค์ทรงฤทธิ์สามารถทำได้มากกว่านั้นเอเมนไหมพี่น้องดังนั้นเนี่ยพี่น้องต้องขอพระเจ้าหลายสิ่งที่มันอาจจะเกินที่ท่านคิดไว้ด้วยซ้ำนะพี่น้องสามารถทูลขอพระเจ้าได้แบบนั้นนะคะ คำถามนะคะก็มีถามว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดในชีวิตของเราเราต้องตอบให้ได้ว่าในโจทย์ของความปรารถนาเนี่ย ไม่นะข้อข้อหนึ่งคืออะไรคะท่านต้องมีความปรารถนาเนี่ยโจทย์ข้อนี้คือท่านต้องกลับไปถามตัวเองที่บ้านว่า อะไรเป็นสิ่งที่ท่านต้องการมากที่สุดในชีวิต พี่น้องอย่าตอบไปเรื่อยนะพี่น้องต้องกลับไปตอบตัวเองที่บ้านนะไปคิดใคร่ครวญดูดีๆว่าอะไรหนอคือที่ต้องการที่สุด สิ่งที่ท่านต้องการมากที่สุดในชีวิตเนี่ย สะท้อนศักดิ์ศรีของท่านเอง นะท่านอ๋อต้องการ น้องกอ ศักดิ์ศรีท่านเท่ากับน้องกอนี่แหละ สิ่งที่ท่านหมายมั่นสิ่งที่ท่านมุ่งมั่นเป้าหมาย ปรารถนาแรงกล้าสุดๆในชีวิตท่านคืออะไร ท่านควรจะตั้งความปรารถนาให้สูงส่งเอเมนไหมคะ อย่าอยู่เพียงเพื่อบางสิ่งบางอย่างหรือบางคนในโลกใบนี้ ศักดิ์ศรีของท่านมีมากกว่านั้นเอเมนไหมคะข้าพเจ้ามีเป้าหมายที่อยู่เพื่อพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าและคริสตจักรของพระองค์เอเมนไหมพี่น้องดังนั้นพี่น้องทำศักดิ์ศรีของท่านโดยสิ่งที่ท่านต้องการแล้วท่านต้องการอะไรนะนั่นก็จะบอกศักดิ์ศรีของท่านเองนะคะ ประการที่สองต่อมานะคะวิธีที่ท่านจะมีชีวิตที่มีชัยชนะนะคะนอกจากเริ่มที่ความปรารถนาแล้วประการที่สองก็คือต้องมีเป้าหมายเอเมนไหมพี่น้องมีเป้าหมายหมายถึงว่ามีการกำหนดทิศทางที่จะไป หลังจากอยากแล้วเนี่ยสมมติอยาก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 สมมติฉันอยากกินข้าวเนี่ย กำหนดทิศทางที่จะไปก็คือมีร้านอาหารตั้งเท่าไหร่คะเป็นร้อยแห่งในเชียงใหม่ที่จะไปไหนล่ะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อเรามีที่ความปรารถนาแล้วท่านจะต้องกำหนดว่าท่านจะไปไหน ท่านจะไปทิศทางไหนล่ะในความอยากนั้น อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมอยากจบป.ตรีโอ้มีมหาลัยตั้งเท่าไหร่คะเยอะแยะกำหนดสักทิศหนึ่งนะคะนี่ก็คืออยากแต่งงานก็หาสักคนคือทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องอะไรคะกำหนดทิศทางที่จะไปไงอย่าอยู่ที่ความอยากต้องกำหนดทิศทางเอเมนพี่น้องกำหนดทิศทางไม่ใช่โหทิศทางมั่วหมดเลยนะ มั่วหมดเลยอย่างนี้ไม่ได้นะเราต้องกำหนดทิศทางที่ชัดเจนในข้อต่อมานี้อยู่ในข้อยี่สิบหกนะคะเปาโลบอกว่าส่วนข้าพเจ้าวิ่งแข่งโดยมีเป้าหมาย ข้าพเจ้าไม่ได้ต่อสู้อย่างนักมวยที่ชกลม พี่น้องเคยเห็นชกจริงกับชกลมมันต่างกันไหมคะ ต่างมากในอะไรคะ ในกำลังที่ออกไปใช่ไหมถ้าชกลมนี่เป็นไงคะ น้องคริสก็ทำได้ไหม โอ้โห ดังมากน้ำลายเต็มเลย <laughs> ก็คือว่าเป็นไงชกลมไงแต่ถ้าวิ่งวิ่งอย่างมีเป้าหมายเนี่ยมันจะต้อง มีจุดว่าเป็นร้อยเมตรสองร้อยเมตรหรือสี่ร้อยเมตรจะต้องไปถึงเป้าหมายถึงเส้นชัยนะนั่นก็คือว่าเป้าหมายของเราจะต้องชัดเจนนั่นเองนะคะ การที่เรานั้นบอกว่าเราต้องทำบางสิ่งเป็นสิ่งที่ดีแต่บางสิ่งที่ท่านบอกว่าจะทำนั้นจะต้องเป็นสิ่งเจาะจง จะต้องเป็นสิ่งเจาะจงเสมอนะคะถึงจะถูกต้องถึงจะถือว่าเป็นคนที่มีเป้าหมายการมีเป้าหมายช่วยให้เราลงแรงได้อย่างแท้จริงว่าเราจะลงน้ำหนักลงเวลาลงพละกำลังของเรากับอะไรดีพี่น้องอย่ามีเป้าหมายหลายอย่างในชีวิตของเราเนี่ยก็มีเวลาไม่มากนะไม่ใช่โอ้จะทำหมดเลยแล้วจะทำอะไรดีนะมันเยอะแยะไปหมดเลยนะอันนี้ก็เป็นปัญหาอีกนะคะที่คนส่วนใหญ่นั้นมักจะใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อย นะไม่จริงจังทั้งกับพระเจ้ากับเหตุการณ์ต่างๆนะไม่ซีเรียสกับอะไรเลยในชีวิตเป็นต้นนะคะนี่ก็คือเป็นสภาพที่คนส่วนใหญ่เป็นนะคะเขาก็จะไม่ค่อยสนใจไม่จริงจังที่ช่วยเหลือใคร นะงานพิธีก็เอาก็ไปได้นะแต่ก็จะให้มาปลูกก็ไม่ปลูกอย่างนี้เป็นต้น <laughs> คือเราไม่จริงจังอะไรทั้งนั้นแหละนะคะในชีวิตของเรานะคะไม่สนใจสิ่งใดแล้วก็เห็นแก่ตัวนิดหน่อยนะคะเป็นต้นพอเป็นกระใสเพราะว่าเป็นนิสัยส่วนตัวอย่างนี้เป็นต้นนะคะชีวิตก็มีความสุขไปวันๆนี่คือสภาพของคนส่วนใหญ่ในโลกใบนี้เป็นอย่างนั้นนะคะหรือคนอีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่าเป็นคนแบบผิวเผินจับจดพี่น้องเป็นไหมคะ อาการของคนที่จับจดหรือผิวเผินเขาเป็นไงคะ พี่น้องไปทักเขาเขาจะบอกว่าอ๋อวันนี้เหรอวันนี้จะทำอันนี้วันนี้จะขายสิ่งนี้ ถามอีกเดือนหนึ่งอ๋อจะทำอันนี้แหละ อ๋ออันนี้ไปโน่นอยู่อันนี้มานี่อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่าทำนู่นนี่นู่นนี่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะคะคนเหล่านี้เรียกว่าคนจับจดนะคะก็จะทำให้เป้าหมายไม่ชัดเจนว่าตกลงชีวิตจะทำอะไรกันแน่นะการขาดทิศทางนั้นเปรียบเทียบก็เหมือนสมมุติเราเอาเด็กประมาณน้องคริสเนี่ยสักห้าคนเนี่ย มาจุดสตาร์ทอ้าวแล้วลองปล่อยเขานะเขาจะวิ่งไงคะ ใช่ไหม วิ่งแบบแตกบึ้งนะเรียนเพื่อวิ่งไงนะวิ่งกระจัดกระจายนะขาดทิศทางชีวิตเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะเหมือนกับเอาคนมาเริ่มต้นนะคะแล้วก็ไปอย่างขาดทิศทางนะคะเป็นต้นในสุภาษิตบทที่สิบเจ็ดข้อยี่สิบสี่ สุภาษิตบทที่สิบเจ็ดข้อยี่สิบสี่บอกว่าคนที่มีความเข้าใจมุ่งหน้าของเขาตรงไปที่ปัญญาแต่ตาของคนโง่อยู่ที่สุดปลายแผ่นดินโลกคำว่าสุดปลายแผ่นดินโลกเนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรคะ เออเนี่ย a fool start off in many direction แปลว่าอะไรคะคนโง่นั้นเริ่มต้นชีวิตด้วยหลากหลายทิศทางมาก นะก็เลย นะแสงกระจายเหมือนเราตัวอย่างแสงกระจายแสงรวมเลเซอร์อะไรเงี้ยถ้าเราไม่มุ่งหมายอย่างชัดเจนชีวิตก็ไม่มีพลังนะคะนั้นนะชีวิตจะต้องมีเป้าหมายจริงๆพี่น้องอาจจะเคยฟังตัวอย่างเรื่องเล่าที่เหมือนกับว่าอะไรนะ มื้อเที่ยงใช่มื้อเที่ยงในที่ทำงานแล้วก็เจ้านายก็ขี้เกียจไปซื้อของก็เลยฝากเพื่อนๆซื้อบอกว่าไงคะฝากซื้อกับข้าวหนึ่งอย่าง อะไรเกิดขึ้นนะคะ ลูกน้องก็ถามเอาอะไรดีเจ้านายก็บอกว่าอะไรก็ได้ซื้อมาสักอย่างหนึ่งโอ้โหรอตั้งเที่ยงหิวแก้วเลยนะ กลับมาประมาณบ่ายโมงครึ่งไหนกับข้าวที่สั่ง อ๋อพอดีพี่บอกว่าอะไรก็ได้ก็เลยซื้อลอตเตอรี่มาฝากใบหนึ่ง <laughs> เห็นไหมถ้าพี่น้องไม่บอกเขาเจาะจงเนี่ย พี่น้องก็จะได้บางสิ่งบางอย่างคนจะเลือกให้ท่านเอง <laughs> ดังนั้นเนี่ยพี่น้องนี่คือเขาเรียกความเครียดความเครียดเกิดจากว่าเราไม่ตัดสินใจมีเป้าหมายเจาะจงเลือกบางอย่างสัจธรรมข้อหนึ่งคือถ้าท่านไม่เลือกบางอย่างนะจะมีคนตัดสินใจแทนท่าน <laughs> เป็นต้นนะคะก็อาจจะทำอย่างนั้นได้นะคะฟิลิปปีบทที่สามข้อสิบสามถึงข้อสิบสี่กอไก่บอกว่าดูก่อนพี่น้องหลายข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ฉวยไว้แล้วแต่ข้าพเจ้าได้ทำอย่างหนึ่งคือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียและได้โน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้าข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปสู่สู่หลักชัยข้อนี้บอกว่าอะไรคะเปาโลใช้คำว่าข้าพเจ้าได้ทำอย่างหนึ่ง คำว่าทำอย่างหนึ่งเนี่ย ในภาษาเดิมเป็นภาพว่าข้าพเจ้าได้ใช้พลังงานทุกอย่าง ที่มีอยู่เพื่อจะทำสิ่งนี้ มันเป็นภาพอะไรคะจดจ่อกับเป้าหมายข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่ง ใช้พลังงานทั้งหมดทำอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งของเปาโลคืออะไรคะ ตั้งใจจะลืมอดีต โอ้โหตั้งใจลืมอดีตนะคะแล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้าโอ้พี่น้องนะคะบางท่านนั้นติดอยู่กับอดีตนะดังนั้นมีสองสิ่งหากเราจะเป็นคนที่กำหนดทิศทางในอนาคตได้นะมีสองสิ่งที่เกิดขึ้นคือท่านจะต้องเริ่มโดยการอะไรคะ ลืมอดีตให้ได้ก่อนเอเมนพี่น้องลืมอดีตนะคนที่มักจะอยู่ในอดีตนั้นจะไม่สามารถวางแผนสำหรับอนาคตได้ นะเพราะชีวิตของเขาจมอยู่กับอดีตอดีตคือสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วนะคะ เราไม่สามารถอยู่ทั้งในปัจจุบันหรือวางแผนอนาคตได้หากเราจมอยู่กับอดีตนะข้าพเจ้าเข้าใจนะคะมีหลายท่านหรือแม้แต่ตัวข้าพเจ้าเองหลายท่านที่นี่ทุกท่านเราอาจจะเคยผ่านเรียกว่าประสบการณ์ที่เจ็บปวดในชีวิตเคยไหมคะ มีภาพบางอย่างมาหลอนท่านมีเหตุการณ์มีบุคคลบางอย่างที่อาจจะทำให้ท่านเจ็บปวดในชีวิตมาก่อนสิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งที่บาดเจ็บเศร้าลึกในใจของท่านหลอนได้เรื่อยๆนะเรียกว่าเป็นความบาดเจ็บในอดีตนะคะแต่สิ่งนั้นมันเป็นอดีตไปแล้วนะเหมือนอาจารย์โอบอกว่าอดีตกับปัจจุบันนี้ถูกขวางโดยอะไรคะ กำแพงเหล็กหนาๆนะประมาณสักหนึ่งเมตรขวางไว้เราไม่สามารถจะกลับไปสู่อดีตได้ อดีตก็ไม่สามารถจริงๆไม่สามารถย้อนมาได้นะดังนั้นปล่อยมันไว้กับอดีตเอเมนไหมพี่น้องมันผ่านพ้นมาแล้วห้านาทีที่แล้วผ่านพ้นมาแล้วเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขห้านาทีที่แล้วได้แล้วเป็นต้นดังนั้นอดีตปล่อยให้เป็นอดีตเอเมนไหมพี่น้องอย่ายอมให้คนในอดีตมาทำร้ายท่านในปัจจุบันเอเมนไหมพี่น้อง